สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม A นะครับ AiGarage นะครับ เราจะพามาดูรายละเอียดนะครับของเจ้า เอฟ เค สีน้ำเงินด้านหลังเรานี่นะครับครับก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะก็ฝากฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับครับรายละเอียดรถเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมมาไปเลยครับผม อ่าสำหรับรายละเอียดเจ้า Civic เอฟ เค สีน้ำเงินคันนี้นะครับ ก็คันนี้นะครับจะเป็นตัว Civic เอฟ เค Hatchback นะครับผม หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ ก็คันนี้เป็นบอดี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นเอง อ่าก็สำหรับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ ก็คันนี้นะครับ ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะครับ ก็จะเสียแค่ค่าจัดโอนกับค่าประกันเท่านั้นเองนะครับ นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สีนะครับ สภาพใหม่มากนะครับผม ดูได้เลยนะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับ สีน้ำเงินเบอร์โรงงานนะครับ อ่าครับสำหรับ เริ่มจากของแต่งด้านหน้ากันนะครับผม ก็ คันนี้นะครับก็จะมี เบิกฝานะครับ เป็นฝา Kevlar นะครับ เบิกให้ใหม่นะครับ อันนี้เป็นของเคปแมนนะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัว โลโก้ H แดงนะครับ ผมด้านหน้าอันนี้ก็เบิกให้ใหม่นะครับ อ่าครับ แล้วก็ จะมีตัวล้อนะครับ ผมเป็นขอบ สิบแปด นะครับ เป็น รุ่น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับผมเป็นสเปค สิบแปดทับแปดจุดเจ็ดห้า นะครับผมพร้อมยาง Bridgestone นะครับผม อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแต่งด้านหลังกันนะครับผม อ่าด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัว โลโก้ H แดงนะครับผมที่เบิกให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวคาดหลังทำเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีตัวท่อออกกลางนะครับผมอันนี้ขึ้นให้ใหม่นะครับ มีโช้คเป็น strut ปรับเกลียวนะครับของ H Drive พร้อม ปรับ camber ของ Hard Race นะครับ แล้วก็ diffuser หลังท่อออกกลางนะครับ ตรงรุ่นนะครับผม อ่าก็ไปดูภายในกันนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ก็จะเป็นเดิมโรงงานเลยนะครับ standard อยู่ในสภาพสวยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีจอนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ เป็นปรับ ไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม เดี๋ยว เราไปดู ด้านหลังกันนะครับผม อ่ะครับก็ในส่วนด้านหลังนะครับ ก็อยู่ในสภาพสวยนะครับผมก็ เจ้าของแจ้งว่าข้างหลังแทบจะไม่เคยมีคนนั่งเลยนะครับผม อ่ะอยู่ในสภาพสวยเลยดูมีแอร์แบ็กครบทุกอย่างนะครับ มีตัวรัดคาร์ซีทด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ อืม ครับก็ ใน ฝาท้ายนะครับถ้าพับเบาะแล้วก็ค่อนข้างกว้างมากนะครับคันนี้นะครับผม อ่าใน ซุ้มยางอะไหล่นะครับก็จะมีตัว sub box นะครับผม อ่าแล้วก็มี damp เก็บเสียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราบกาวเนี่ยครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับรถไม่คันนี้นะครับรับประกันได้เลยว่าไม่เคยมีชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพาช่างมาดูได้เลย อ่าก็คันนี้นะครับจะมีตัวเลนส์กระจกนะครับเป็นฟ้าตัดแสงด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับเครื่องจะเป็น แอล สิบห้า นะครับผมเทอร์โบนะครับแล้วก็เครื่องเป็นเดิมๆ standard นะครับผมก็จะมีแค่เปลี่ยนคอยล์เป็น เอ็ม เอส ดี นะครับ แล้วก็คันนี้จะมีโช้คนะครับเป็นของ H-Drive นะครับผมแล้วก็จะมีตัว ค้ำโช้คก็เป็นของ H-Drive เหมือนกันนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากคอย เอ็ม เอส ดี นะครับคันนี้ก็จะมีแค่กล่อง balance ไฟเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นนะครับผม อ่าครับก็ อันคันนี้นะครับจะมีตัวกล้องหน้าหลังนะครับผมที่ติดเพิ่มให้นะครับกล้องหน้านะครับอันนี้สามารถบันทึกได้ โฟร์ เค เลยนะครับผม อ่าครับตัวกล้องหลังนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่เหมือนกันนะครับผม อืม อ่าครับเดี๋ยวเราไปติดเครื่องให้ฟังกันนะครับผมว่าเสียงท่อเป็นไงบ้างนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมไมล์อยู่แค่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นไมล์แท้เลยนะครับผม รถเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดนะครับ อ่าตัวจอกลางนะครับผมก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมกล้องหลังอะไรพวกนี้นะครับเซ็นเซอร์ใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับ ก็สำหรับ ตัวจอนะครับผมก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับผมแล้วก็ต่อเป็น เอฟ เอ็ม ได้นะครับผมสำหรับใคร ที่อยากไปปลดล็อกเป็นเกจนะครับก็สามารถทำได้นะครับผม อ่าไปฟังเสียงท่อกันเลยนะครับผม ครับก็เสียงท่อก็ไม่ได้ดังจนเกินไปนะครับผมขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้ไม่รำคาญแน่นอน แล้วก็คันนี้จะมีโช้คนะครับอย่างที่เราแจ้งไปโช้คเป็น strut ปรับเกลียวของ H-Drive แล้วก็มี ปรับ camber ของ Hard Race นะครับผม อ่าครับก็รายละเอียดของแต่งของรถคันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้นะครับมี book service ครบนะครับกุญแจสองดอกนะครับผม ครับก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาที่เต็นท์จิมมี่ยูทคาร์ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราพารถไปลองขับกันนะครับ ว่า feel ขับเป็นไงบ้างนะครับอ่าไปกันเลยครับผม
ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ โดยภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร ภาคกลางทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
อ่าครับก็อัตราเร่งก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ feel ขับใช้งานได้ทุกวันนะครับ กดก็เป็นมาเลย อ่าครับสำหรับวันนี้นะครับผม AiGarage นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้า เอฟ เค คันนี้นะครับ ก็เข้ามาที่เต็นท์จิมมี่ยูทคาร์ได้เลยนะครับผม